ณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนาเพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ฉลองศรัทธาของท่านเจ้าภาพเนื่องจากวันนี้ พ่อผู้ใหญ่บัณฑิตตราทองผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่ไซทองหมู่14พร้อมครอบครัวได้มาทำบุญญาติโยมการทำบุญ มันก็มีหลายอย่าง เหตุให้เกิดบุญเราเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ อย่างเช่นหนึ่งการให้ทานสองการรักษาศีล สามการไหว้พระสวดมนต์นั่งกรรมฐาน สี่การประพฤติอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ ห้าการขนขวายในกิจที่ชอบหกการให้ส่วนบุญแก่คนอื่น อุทิศส่วนบุญแผ่ความดีให้กับคนอื่นสัตว์อื่น เจ็ดการอนุโมทนาในความดีที่คนอื่นเขาทำ เราได้สาธุด้วยเนี่ยก็เป็นบุญแปดการฟังธรรมนี่ก็เป็นบุญ เก้าการให้ธรรมะเป็นทานนี่ก็เป็นบุญ10การทำความเห็นให้ถูกต้อง เห็นว่าบุญมีจริงบาปมีจริง ตั้งจิตใจเราให้เป็นสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกต้องเนี่ยก็เป็นบุญเป็นกุศล และการทำบุญนี้โบราณอาจารย์ของเราท่านก็แนะนำ เหมือนกับเป็นหลักสูตรที่เราจะ เรียนจะไปเพื่อเป็น ตำรวจเป็นทหาร หรือเป็นแพทย์เป็นหมอ เป็นทนายความอย่างนี้ ในทางศาสนาของเราก็เหมือนกัน อย่างเช่นถ้าเราอยากอายุยืน เนี่ยท่านก็มีหลักสูตรมีข้อปฏิบัติก็คือไม่ฆ่าสัตว์ สองถ้าเราอยากเป็นคน อายุสั้น สมมติว่าเราอยากอายุสั้นเนี่ยเราก็ไปฆ่าสัตว์เนี่ยอายุสั้นพันตายเร็วพวกนี้ สามถ้าเราอยากเป็นคนมีโรคน้อย ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเราก็อย่าไปเบียดเบียนสัตว์ให้เจ็บให้ปวด ให้ทุกข์ให้ทรมาน สี่ถ้าเราอยากเป็นคนมีโรคมาก เราก็ไปเบียดเบียนสัตว์ ทำให้สัตว์ทุกข์ทรมาน ห้าถ้าเราอยากเป็นคนมีผิวพรรณสวยงาม ผิวพรรณดีเราก็อย่าเป็นคนโกรธนี่หลักสูตรมัน อย่าโกรธ ถ้าเราอยากมีผิวพรรณดี ถ้าเราอยากมีผิวพรรณไม่ดี เราก็ไปโกรธเจ็ดถ้าเราอยากเป็นคน เกิดในตระกูลสูง ตระกูลพระราชามหากษัตริย์ เนี่ยเราก็ต้องรู้จักเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน เคารพอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักมีสัมมาคารวะ8ถ้าเราอยากเป็นคนเกิดในตระกูลต่ำเราก็ เรียกว่าดูถูกดูหมิ่น คนอื่น เกิดในตระกูลต่ำ เป็นคนไม่มีสัมมาคารวะ9ถ้าเราอยากเป็นคนรวย เราก็ต้องให้ทาน บริจาคเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แก่คนอื่น10ถ้าเราอยากเป็นคนจนก็เป็นคนตนี เป็นคนตนีทีเหนียว เนี่ยหลักสูตรมัน ต่อไป11ถ้าเราอยากเป็นคนเกิดมามียศมีฐานะต่ำ ท่านว่า เป็นคน อิจฉาริษยาคนอื่นไม่พอยินดีเมื่อเห็นคนอื่นเขาได้ดี ถ้าเราอยากเกิดมีเป็นคนมียศสูง เราก็ต้องรู้จัก มุทิตา พอยินดีเมื่อเห็นคนอื่นเขาได้ดี ถ้าเห็นคนอื่นได้ดีเราก็ยินดีด้วย เรียกว่ามุทิตาพอยินดีกับเขา13ถ้าเราอยากเป็นคนมีปัญญาดีเฉลียวฉลาด หลักสูตรมันก็คือต้องหมั่นศึกษาหมั่นฟังเทศฟังธรรมชอบคบค้าสมาคมกับนักปราชญ์บัณฑิต14สุดท้ายถ้าเราอยากเป็นคนโง่ เราก็ เรียกว่าไม่ศึกษาไม่คบกับบัณฑิตไม่คบกับผู้รู้ ไม่ศึกษาเล่าเรียนเนี่ย เป็นหลักสูตรเพราะฉะนั้นที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ หรือเราญาติโยมพ่อแม่สั่งสอนกันมาเรื่อยๆและการทำบุญในวันนี้ ก็ได้ชื่อว่าเรามีจิต แสดงความกตัญญูกตเวที ท่านว่าในกำเนิดของคนตาย ไม่มีการทำไร่ไถนาไม่มีการค้าขาย แลกเปลี่ยนด้วยเงินด้วยทองรอแต่ส่วนบุญจากญาติมิตรที่อยู่เมืองคน ทำแล้วอุทิศไปให้ ตลอดถึงการทำบุญก็เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ทำด้วย หมายถึงคนทำก็ได้บุญเพราะฉะนั้น การทำบุญทำกุศล ในวันนี้ดังที่อาตมาได้พูดแล้วว่าเป็นการอุทิศ อุทิศนี่หมายถึงการเจาะจง เจาะจงไปถึงผู้ที่วายชนไปแล้ว ท่านได้อนุโมทนาในส่วนบุญกุศลที่เราท่านเจ้าภาพได้ทำ ดังนั้นอาตมาภาพ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ก็ขอ อนุโมทนาอำนวยอวยพรด้วยกุศลคุณงามความดีที่ท่านเจ้าภาพได้ประกอบได้ทำขึ้นนี้ จงสำเร็จแด่ดวงวิญญาณของคุณยายมนทาคันธศรี คุณตาบทคันธศรีคุณพ่อบุญกว้างตราทอง คุณพ่อลานมีศรีคุณแม่สมบูรณ์มีศรี นายทักษิณมีศรีตลอดถึงบรรพบุรุษปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าท่านเหล่านี้ตกทุกข์อยู่ในภพภูมิใดก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป และผลทานการกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนตอบสนองท่านเจ้าภาพญาติมิตรลูกหลานทั้งหลายให้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ และปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนเอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ